คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789 นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับเลข2ตัวชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ในคลิปนี้ใช้สูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากงวดก่อน ไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับ ก็เห็นว่าเถียงกันเยอะเลยนะครับ ถ้าใครที่ติดตามมาหลายงวดแล้วนะครับ ก็น่าจะทราบนะครับ สูตรไหนนะครับที่เข้าก็จะมาใช้ต่อนะครับ ในงวดถัดไป เป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ทุกสูตรนะครับ ส่วนสูตรที่ไม่เข้านะครับ ก็จะหาสูตรใหม่มาเพิ่มเติมให้ อย่างคลิปที่ให้ไปนะครับของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2ตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับสูตรนี้เข้ามานะครับ ก็มาใช้ต่อ สีเลขอมตะก็เข้ามายาวๆเหมือนกันนะครับ ใช้ต่อ 2 ตัวล่างตรงๆงวดก่อนหลุดไปนะครับ ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ถ้าหลุดก็ไม่มีนะครับ ก็มาหาสูตรใหม่นะครับสำหรับ 2 ตัวล่างตรงๆ ในคลิปนี้นะครับ เลข 2 ตัวชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ก็เข้ารวมกันมาแล้วนะครับ 11 งวดด้วยกัน 8 งวดแรกนะครับ ก็จะเป็นจากสถิติย้อนหลัง อีก 3 งวดหลังคือสูตรเข้ามานะครับ สูตรนี้นะครับสามารถเข้าได้ทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง สูตรที่เราใช้นะครับก็คือ 10 บนบวก 10 บนบวก 10 บนบวกหน่วยบนบวก 10 ล่าง บวก 2 บวก 1 บวก 1 บวก 1 บวก 3 บวก 1 ใช้ 5 หลักนะครับบวกกันตามด้วยเลขคงที่อีก 6 ตัวนะครับ ก็จะได้ 6 เลขนะครับนำทั้ง 6 เลขมาวินกันเป็น 2 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ทั้ง 6 เลข มาทำเลขกันเบิ้ลด้วย ตัวอย่างสูตรนี้นะครับหลังจากปล่อยสูตรไปนะครับให้ไว้ครั้งแรกของวันที่ 2 มกราคมนะครับ จะได้ชุดนี้ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับคลิปเก่านะครับ ผลวันที่ 2 มกรานะครับรางวัลที่ 1 ออก 730209 เลขท้าย 2 ตัว 51 2 ตัวบน 09 ไม่มีนะครับ ที่เข้ามาจะเป็น 2 ตัวล่าง หรือเลขท้าย 2 ตัวนะครับ 5115 ตัวนี้ไม่ใช่สูตรตรงๆนะครับเป็นสูตรโต๊ด ไปกันช้าๆนะครับเผื่อใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ งงนะครับสำหรับแนวทางของช่องของเราไม่เป็นไรนะครับ มาดูไปพร้อมกัน งวดวันที่ 2 มกรานะครับเข้ามาแค่ 2 ตัวล่างนะครับ 5115เราก็มาใช้ต่อนะครับสูตรนี้นะครับหาของวันที่ 17 มกราคมนะครับก็จะได้ชุดนี้ มีเลขเด่นมีเลขดับก็เอามาเสริมเอามาตัดเอามาเน้นได้นะครับ ผลวันที่ 17 มกรานะครับ 2568รางวัลที่ 1 ออก 807779 เลขท้าย 2 ตัว 23 2 ตัวนะครับเลข 2 ตัวนะสูตรของเรา 2 ตัวบน 79 อยู่ตรงนี้นะครับ เข้าตรงๆนะครับสำหรับ 2 ตัวบนแต่เป็นสูตรโต๊ดนะครับอย่างที่บอกไป เลขท้าย 2 ตัวนะครับหรือว่า 2 ตัวล่างนะครับที่เราพูดกันก็คือ 2 3 จะอยู่ตรงนี้ ก็เข้าตรงๆเหมือนกันนะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราก็จะเข้าทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง สูตรเข้าก็มาใช้ต่อนะครับหาวันที่1กุมภาพันธ์นะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมาจะได้เป็นชุดนี้นะครับ ผลวันที่1กุมภาพันธ์นะครับรางวัลที่1ออก558700เลขท้าย2ตัว51 00นะครับไม่มีเบิ้ลมีหามนะครับงวดที่ผ่านมา ก็จะมาเข้ากันเบิ้ลนะครับ00ใครไม่ชอบเลขเบิ้ลก็อดไปนะครับ แอดมินก็ไม่ชอบเลขเบิ้ลเหมือนกัน2ตัวล่าง51กลับมาอีกแล้วนะครับ51อยู่ตรงนี้นะครับ1กุมภานะครับงวดล่าสุดก็เข้าทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่างเราก็จะมาใช้สูตรนี้กันต่อหาวันที่16กุมภาพันธ์นะครับงวดที่จะถึงนี้ ยกตัวอย่างนะครับสูตรที่เข้ามานะครับ สูตรเก่าใช้ต่อเนื่องจะยกตัวอย่างไม่เยอะนะครับงวดเดียวก็คืองวดล่าสุดที่เข้ามา แต่ก็ไม่ใช่ทุกคลิปนะครับไม่ใช่ทุกสูตรนะครับบางสูตรก็อาจจะยกตัวอย่างเยอะนะครับโดยเฉพาะพวกที่เป็นสูตรใหม่ที่เราหามาให้ใหม่ หาวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ2568ใช้วันที่17มกราคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก807779เลขท้าย2ตัว23สูตรของเรานะครับจะใช้5หลัก หลักร้อย10บนหน่วยบน10ล่างแล้วก็หน่วยล่างนะครับ ในแต่ละสูตรนะครับก็จะใช้ตัวเลขใน5หลักนี้ อย่างสูตรนี้นะครับก็จะใช้10บนบวก10บนบวก10บน บวกหน่วยบน แล้วก็บวก10ล่างนะครับ7บวก7บวก7บวก9บวก2 7บวก7ได้14 14บวก7เป็น21 21บวก9เป็น30 30บวก2ก็ได้32เป็นแบบนี้นะครับก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือเลข2นำ2ไปบวกกับเลขคงที่ มี6เลขด้วยกันนะครับเลขคงที่2บวก2ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก3ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0 0 บวก 1 ได้ 1ได้เลขดังนี้นะครับ4 5 6 7 0 1ก็นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัว ไม่รวมเลขเบิ้ลนะครับ ถ้าเรียงให้สวยงามนะครับก็เริ่มจากน้อยไปมาก 0 1 0 4 0 5 0 6 0 7 แบบนี้นะครับไล่ไปเรื่อยๆชุดนี้นะครับก็จะได้ด้วยกันประมาณ15ชุดนะครับ การเบิ้ลนะครับก็ใช้6ตัวนี้เหมือนกันนะครับทำเลข การเบิ้ลอยู่ข้างล่าง ก็ได้6ชุดนะครับสำหรับการเบิ้ล ผลวันที่1กุมภานะครับ รางวัลที่1ออก558700เลขท้าย2ตัว51 2ตัวบนนะครับ00เข้ามาเป็นการเบิ้ล แล้วก็51นะครับเป็น2ตัวล่าง5115แบบนี้นะครับ สูตรนี้ก็จะหาของวันที่16กุมภาพันธ์ ตัวนี้ก็จะเป็นสถิตินะครับ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับแต่ละงวดนะครับที่ให้ไว้นะครับ งวดที่1ถึง8นะครับอย่างที่ต้นคลิปบอกไปนะครับ มาจากสถิติย้อนหลังนะครับ หลังจากปล่อยสูตรไป เข้ามาตั้งแต่งวดที่9นะครับ งวดที่10แล้วก็งวดที่11นะครับงวดล่าสุดที่เข้ามา งวดที่9นะครับเข้า10ล่างกับหน่วยล่างนะครับ51ก็จะได้เป็น2ตัวล่าง งวดนี้เข้าทุกหลักนะครับ79กับ23ก็จะได้ทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่างงวดล่าสุดก็เหมือนกันนะครับ มาเบิ้ลนะครับแล้วก็มี2ตัวล่าง หรือใครอยากได้วิธีการคำนวณนะครับเยอะๆนะครับก็ต้องย้อนไปตั้งแต่เป็นสูตรใหม่ ตัวนั้นจะมีวิธีการคำนวณให้เยอะๆนะครับ ถ้าสูตรนี้สูตรใหม่ก็จะคงจะเป็นวันที่ งวดวันที่2มกรานะครับใครอยากดูตัวนั้นนะครับเข้าไปดูกันได้นะครับ พวกสูตรใหม่ก็จะเป็นสถิติใหม่นะครับ อย่าง2ตัวล่างนะครับทำไมไม่มี51ก็เพราะมันเป็นสูตรใหม่นะครับสถิติก็จะเป็นสถิติใหม่ แล้วก็หาสูตรที่เข้านะครับมาหาของงวดที่จะถึง สูตรไหนหลุดไปนะครับก็ปล่อยมันไปนะครับ หรือจะใช้ สูตรเดิมก็ได้นะครับแต่ ถ้าเป็นช่องของเรานะครับ เลขหลุดปุ๊บก็จะใช้สูตรใหม่ทันที สูตรนี้นะครับหาวันที่16กุมภาพันธ์2568ใช้วันที่1กุมภาพันธ์นะครับ2568เป็นตัวตั้ง หลังวันที่1ออก558700เลขท้าย2ตัว51 0บวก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 5 10บนบวก10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่าง นี่บวกกันง่ายหน่อยนะครับก็จะเป็นเลข5นะครับ นำ5ไปบวกกับเลขคงที่5บวก2คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก3คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4ก็จะเป็น6เลขนี้นะครับ7 8 9 0 3 4นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล เรียงจากน้อยไปมากนะครับก็จะได้0 3 0 4 0 7 0 8 0 9 3 4 3 7 3 8 3 9 4 7 4 8 4 9 7 8 7 9แล้วก็89นะครับ กันเบิ้ลนะครับ0 0 3 3 4 4 7 7 8 8 9 9 16 กุมภานะครับก็จะได้ชุดนี้ สรุปนะครับเลข2ตัวนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบงวดวันที่16กุมภาพันธ์2568ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน หลังจากปล่อยสูตรไปนะครับก็เข้ามาแล้วด้วยกันประมาณ3งวดนะครับ เข้าทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับ จะเข้างวดไหน สูตรไหนนะครับไม่ใช่งวดไหนสูตรไหน จะเข้า2ตัวบนหรือ2ตัวล่างนะครับถ้าเข้าเราก็มาใช้ต่อ มีโอกาสเข้าทั้งบนและล่างนะครับสูตรนี้ และไม่ใช่สูตรตรงๆนะครับเป็นสูตรโตด พูดมาซะเยอะเลยนะครับคลิปนี้ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสูตรหวย789นะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดนะครับ สำหรับหวยรัฐบาลนะครับ สูตรก็จะเป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ แชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ